แผ่นดินจะต้องอยู่กับพวกเราตลอดไป นั่นคือความเป็นชาติ ตารางนิ้วเดียว แม่ทัพก็ยอมไม่ได้ ยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิต กี่ชีวิตก็พร้อม แม้ว่าจะเป็นเม็ดทรายเดียว เราต้องเอาชีวิตเข้าแลก สี่คืนห้าวัน พวกเราทำเต็มที่ได้แผ่นดินคืนมา เราไม่ได้ไปบุกรุกประเทศอื่น ไม่ได้ทำอะไรผิด เพียงแต่เราไล่โจรออกจากนอกประเทศเท่านั้น
เป็นคำถามที่ที่ขอบคุณครับคุณคุณท่านเป็นอย่างสูงด้วยความเคารพที่ท่านให้เกียรติผมขนาดนั้น ผมคง <coughs> เป็นคำถามที่ตอบก็ได้หรือไม่ตอบก็ได้ใช่ไหมครับ เหมือนกับน้องๆมหาลัยหนึ่งท่านบอกว่าลุงกุ้งไม่ตอบก็ได้นะคำถามนี้ว่างั้น <laughs> ก็คือสรุปนะครับก็สมมตินะสมมติละกันนะครับ สมมติว่า นายกรัฐมนตรีนะครับจะควรทำหน้าที่อย่างไร นายกรัฐมนตรีต้องหลับตาเนี่ยต้องเห็นมองเห็นแผนที่โลกนะ ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลองหลับตาลงปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องนึกถึงแผนที่โลกทันทีว่าในโลกใบนี้เนี่ยมีกี่ประเทศ แล้วแต่ละประเทศเป็นอย่างไรบ้าง เราอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้นะครับ แล้วเราจะรู้จักพวกเขาได้อย่างไร เพื่อนเราอยู่ขั้วโลกใต้มีไหม อยู่ขั้วโลกเหนือมีไหม เรารู้จักเขาดีอย่าง ต่อมาแล้วประเทศรอบบ้านเราล่ะ สนิทกับเขาหรือยัง เมื่อเรารู้จักเขาดีแล้วเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วเนี่ย อะไรจะตามไปครับ ก็ทำมาค้าขาย แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การทหารด้วย สังคมการเมืองเศรษฐกิจและการทหารเนี่ยจะต้องไปด้วยกันครับ ท่านที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย อย่าอยู่ในประเทศนานมากนัก ท่านต้องเดินสาย บ้างแล้วเพื่อที่จะมีเพื่อนมีเอาข้าวเราไปขายเอาเอาสิ่งที่เราผลิตได้ไปขายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมน้องๆที่นี่อาจจะต้องมีแลกเปลี่ยนราชภัฏแถวรัสเซียที่น้องๆอาจจะไปศึกษาอเมริกาออสเตรเลียพวกนี้เป็น connection กัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราจะมานั่งมาดูงบประมาณแผ่นดิน มาแบ่งสรรปันส่วนกันแล้วก็ ดำเนินการในกรอบนี้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับ เสร็จแล้ว ท่านที่เป็นนายกจะต้องมา กำกับ ดูแลการบริหารจัดการกระทรวงทบวงกรม ให้เป็นไปตามงบประมาณแผ่นดิน โดยมีประสิทธิภาพ และวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์คืออะไรครับ วิสัยทัศน์คือให้มันทันโลกเขาไง มันทันโลกเขาไหมตอนนี้ ไอ้ที่ประเมินมาประเทศไทยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ แล้วใช้งบประมาณแผ่นดินคุ้มค่าหรือไม่ รัฐมนตรีหรือกระทรวง ท่าน แถลงมาที่ว่าท่านงบประมาณส่วนนี้ทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประเมินตรวจสอบภายใน โอเคครับความเป็นเพื่อนมีแต่ แผ่นดินต้องมาก่อน คุณค่าของ เงินแผ่นดินเนี่ยภาษีพี่น้องเราเนี่ยพ่อแม่พวกเราเนี่ย สร้าง ผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ ได้จริงหรือไม่นะครับ ต้องกำกับดูแลต้องเด็ดขาดในการ บริหารจัดการเหล่านี้ เด็ดขาดนะครับ แล้วตรงไปตรงมา เหมือนบางประเทศที่เขา แค่คอร์รัปชันนิดนึงครับประหารชีวิตเนี่ย ประเทศไทยเราต้องไป ถึงจุดนั้นน่ะมันถึงจะเป็นยุคศิวิไลได้ ครับ